ร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนไม่ถอดเพราะเมื่อกี้บอกผวน นะ ก็ เอ่อ ก่อนเข้าเพลงต่อไปเนี่ยผมขอพูดเกริ่นอะไรนิดนึงนะฮะก็อยากจะบอกว่า วันนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่า ขอพูดหน่อยแล้วกันนะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผม ตามมารยาทนะครับถ้าพูดแล้วก็ ขอซองด้วยใครจะเอาอั่งเปาครับยกมือขึ้น อ่ะเดินเข้ามาผมให้เฉพาะคนแรกเท่านั้นมาตรงนี้ อ่าพูดจริงนะ อ่า ขอให้โชคดีมีชัยนะครับอ่า ขอบคุณนะ เอาเอาไว้ใช้นะครับได้ เป็นมุกตลกตลกหรือเปล่าไม่ผ่านผ่านไปอีกแล้ว ผู้อาย อ่ะ